แล้วอ้อยนี่ไม่ใช่อ้อย
ถอยสาวใบอันนั้นใบมะขามอยากกินส้มเต
นี่แหละ
โอ้ยทุกวันนี้
โอ้โอ้
เห็นกระติบข้าวไม่ได้เลยแม่แม่
มาอีสานบ่อย โอ้ยแม่
ต้องได้ขออย่างเดียวเลยโมเบลเนี่ย
เขาห้อนผัดอัน
โอ้เนี่ยโอ้ยเห็นกระติบข้าวไม่ได้เลย
กินอ้อยก่อนกินอ้อยก่อน มันสั่นเนาะ
พนะเห็นกระติบข้าวบ่ได้เลยแม่แม่โอ้ย <laughs> ได้ขอเอาพนะพนะพนะโอ้ย
เอาอยากกินข้าวเนี่ย
อยากกินข้าว
เกี่ยวเอาได้สันเด้อ เอาเก็บกินได้ป่ะนี่
<laughs>
ทอดหมูไว้แม่
ให้กล้วย คุณยายให้กล้วย วันนี้โมเบลหมันกล้วยแล้วคุณยาย
เอาเงิน
จ้าคุณยายใจดี
โอ้พากันมาจากบ้านไหนเนาะ
โอ้วันนี้เจอนะครับโมเบลดักรถอ้อยนะครับแม่แม่สูงๆเลยรถอ้อยโอ้ยอ้อย <laughs> อ้อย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 สวยอ้อยสวย เป็นลำเป็นลำนะครับโมเบลท่านใจดีระหว่างทางนะครับผู้ใจคนใจดีเขาแก่อ้อยอาเบนโมเบลก็กลัว <laughs> โมเบลก็กลัวรถกลัวรถใหญ่เอากินแล้วนะบนสูงเอาบนสูงกินแล้วเร็วรับไว้เก็บเอาเร็วเก็บเอาเร็วเก็บเอาเร็วนะเก็บเอาบนสูงบนสูงเร็วบนสูงเร็ว
เอาเด้เอายื้อเอา
บนสูงเร็วบนสูงกินอ้อยเร็วเก็บเอาเร็ว